สวัสดีครับ นักเรียน ครูชื่อนายศักดิ์พงษ์ ลำเทียนนะครับ สอนอยู่จำแผนกวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชา เชื้อเพลิงและวัสดุหล่อลื่น รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขีดสองศูนย์ศูนย์หก นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เรื่องพลังงาน จุดประสงค์ประจำหน่วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง บอกความหมายของพลังงานได้ ข้อที่สอง บอกความสำคัญของพลังงานได้ ข้อที่สาม ระบุประเภทของพลังงานได้ ข้อที่สี่ อธิบายแหล่งทรัพยากรพลังงานได้ ข้อที่ห้า บอกอัตราการใช้พลังงานได้ ข้อที่หก อธิบายชนิดของพลังงานจากเชื้อเพลิงได้ ข้อที่เจ็ด อธิบายชนิดของพลังงานทดแทนได้นะครับ ความหมายของพลังงานนะครับ พลังงานคือความสามารถของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่จะทำงานได้ซึ่งงานเป็นผลจากการกระทำของแรงเป็นเหตุให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่ ซึ่งคุณสมบัติโดยทั่วไปนะครับ ของพลังงานจะมีอยู่สองประการคือทำงานได้และเปลี่ยนรูปได้นะครับ ความสำคัญของพลังงานนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ พลังงานในการประกอบกิจกรรม หรือการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ ข้อที่สอง พลังงานมีความสำคัญสำหรับการทำงานของเครื่องมือ เครื่องจักร และอุปกรณ์นะครับ ข้อที่สาม พลังงานทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางทางทางธรรมชาตินะครับ ประเภทของพลังงานข้อที่หนึ่งก็คือ พลังงานสิ้นเปลืองนะครับ พลังงานฟอสซิลได้แก่น้ำมัน รวมทั้งหินน้ำมันนะครับ ทรายน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติที่เรียกว่าใช้แล้วหมดก็หมดนะครับ เพราะหามาทดแทนไม่ทันการใช้พลังงานพวกนี้หรือปกตินะครับ จะอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าไม่ขุดขึ้นมาใช้ตอนนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกหลานใช้ในอนาคต บางทีซึ่ง บางทีจึงเรียกว่าพลังงานสำรองนะครับ ข้อที่สองพลังงานหมุนเวียนนะครับ พลังงานประเภทนี้ได้แก่ ไม้กระดาษฟืนแกลบ กาก หรือชานนะครับ ชานอ้อยนะครับ ชีวมวล เช่น มูลสัตว์และก๊าซชีวภาพนะครับ น้ำจากเขื่อนไหลมาหมุนกังหันไฟฟ้านะครับ แสงอาทิตย์ใช้โซลาร์เซลล์ได้นะครับ ลมก็คือการหมุนกังหันลมผลิตไฟฟ้าครับ แหล่งทรัพแหล่งทรัพยากรพลังงานนะครับ ก็จะมีอยู่แปดแหล่งครับ หนึ่งก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราได้พูดไว้ พลังงานจากน้ำก็จากเขื่อนนะครับ ที่เวลาน้ำไหลก็จะมีกังหันที่หมุนอยู่นะครับ ข้อที่สามนะครับ พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลคือพวกซากสัตว์นะครับ ที่อยู่ใต้ดินนะครับ ข้อที่สี่พลังงานจากลมนะครับ ก็คือกังหันลมที่เราผ่านตามลำตะคองนะครับ ที่อยู่บนเขา พลังงานจากชีวมวลนะครับ พลังงานด้านความร้อนใต้พิภพนะครับ พลังงานข้อที่เจ็ดนะครับ พลังงานจากไฮโดรเจนนะครับ ข้อที่แปดพลังงานจากการปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอัตราการใช้พลังงานนะครับ ที่ก็คือแบ่งไว้สีฟ้านี่นะครับ ก็คือที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือในด้านที่เป็นสีดำหรือสีเทานะครับ ก็คืออุตสาหกรรมนะครับ ด้านอุตสาหกรรม และที่เป็นออกสีน้ำตาลนะครับ การคมนาคมนะครับ ทางบกนะครับอ่ะชนิดของพลังงานจากจากเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีเชื้อเพลิงแข็ง เชื้อเพลิงเหลว แล้วก็เชื้อเพลิงก๊าซนะครับอ่าชนิดของพลังงานทดแทนนะครับ ก็จะมีพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานลมนะครับ พลังงานความร้อนใต้พิภพนะครับ แล้วเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับ พลังงานชีวมวล พลังงานน้ำ น้ำมันไบโอดีเซลนะครับ แล้วก็ น้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ อ่าวันนี้ก็อาจารย์ก็จะมาสรุปให้นักเรียนฟังนะครับ คือพลังงานเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ในการตอบสนองความต้องการ ขั้นพื้นฐานของประชาชน และปัจจัยพื้นฐานการผลิต ในภาคธุรกิจและด้านอุตสาหกรรมนะครับ ดังนั้น จึงต้องการ จัดหาพลังงานให้มี ปริมาณที่เพียงพอนะครับ มีราคาที่เหมาะสม และมีคุณภาพที่ดีสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้นะครับ เพื่อ ให้สามารถตอบสนอง ความต้องการของ ขั้นพื้นฐานของประชาชน และสามารถตอบสนองความต้องการในการใช้ด้าน กิจกรรมการผลิตต่างๆนะครับ ได้อย่างพอเพียงนะครับ พลังงานที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือพลังงานสิ้นเปลืองและพลังงานหมุนเวียนนะครับ โดยพลังงานสิ้นเปลืองคือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ รวม ถึงถ่านหิน ถ่านน้ำมัน ทรายน้ำมัน น้ำมันดิบนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ตามชีวิตประจำวันนะครับ และแก๊สธรรมชาตินะครับ ส่วนพลังงานหมุนเวียนนะครับ หมาย รวมถึง พลังงานที่ได้จากไม้ ฟืน แกลบ กาก อ้อยครับ ชีวมวล น้ำ แสงอาทิตย์ ลม และคลื่นนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ สรุปเพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากงาน ให้นักเรียนไปทำงานด้วยนะครับ ตามลิงก์ที่อาจารย์ฝากไว้นะครับ แล้วให้นักเรียน ทำเสร็จแล้ว ส่งให้อาจารย์ตามขอบเขตเวลาที่อาจารย์กำหนดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ